สี่ประเภทดินไม่ดีปลูกพืชยังไงก็ไม่โต ในการปลูกพืชไม่ว่าจะเป็นพืชอะไรก็ตาม สิ่งที่เราควรให้ความสำคัญเป็นลำดับต้นๆเลยก็คือ คุณภาพของดิน เพราะดินแทบจะเป็นทุกอย่างของการปลูกพืชให้โต เวลาที่เราให้ปุ๋ยทางดิน ปุ๋ยก็จะละลายลงไปเป็นธาตุอาหารพืชในดิน เวลาที่เราให้น้ำ น้ำก็จะซึมลงไปในดินทำให้รากพืชสามารถดูดซับได้ แถมดินยังมีอินทรีย์วัตถุที่พืชต้องใช้ในการเจริญเติบโตและเป็นแหล่งอาหารของจุลินทรีย์ เห็นปะไม่ว่าอะไรก็เกี่ยวข้องกับดินทั้งนั้นน่ะ ถ้าดินดีพืชก็ดี เพราะฉะนั้นลำดับแรกเราจึงต้องรู้ก่อนว่า ดินของเราเหมาะกับการปลูกพืชหรือเปล่า คลิปนี้เราจะมาพูดถึงดินไม่ดีสี่ประเภทว่ามีแบบไหนบ้าง หนึ่ง ดินแข็ง ดินแข็งก็ตามชื่อมันเลย คือมันมีลักษณะที่แข็งมาก เวลาเราขุดมันจะขุดไม่ค่อยเข้า หรือเข้ายาก อย่างพวกดินดานดินภูเขาอะไรแบบนั้นน่ะ ดินประเภทนี้ถ้าเราปลูกพืชลงไป รากพืชจะไม่สามารถขยายตัวได้ดีเพียงพอ เพราะดินมันแข็ง ชอนชัยในดินได้ไม่เต็มที่ รากก็เลยมีปริมาณน้อยและแคบ ทำให้ดูดซับธาตุอาหารและน้ำมาเลี้ยงพืชได้น้อย พืชก็จะโตได้ช้า สอง ดินแน่น ดินแน่นก็ทำให้รากพืชชอนชัยในดินได้ยาก แถมระบายน้ำลงไปในชั้นดินได้ไม่ดี พืชอาจจะเกิดอาการขาดน้ำได้ เวลารดน้ำหรือฝนตก น้ำก็จะขังอยู่ด้านบน ทำให้ความชื้นสูง โอกาสที่จะเกิดโรคจากเชื้อราก็มีมากขึ้น สาม ดินไม่อุ้มน้ำ ดินประเภทนี้ก็เช่น ดินทราย ดินร่วนปนทราย มันจะระบายน้ำได้ดี แต่ไม่อุ้มน้ำในระดับชั้นของรากพืช ทำให้เวลารดน้ำหรือฝนตก น้ำจะซึมผ่านชั้นของรากพืชลงไปด้านล่างเลย เก็บกักน้ำได้ไม่ดี พืชก็อาจจะเกิดอาการขาดน้ำได้ สี่ ดินเปรี้ยวดินเค็ม ดินเปรี้ยวก็คือดินกรด ส่วนดินเค็มก็คือดินด่าง ดินลักษณะนี้เป็นดินที่มีค่าความเป็นกรดด่างไม่เหมาะสมต่อการปลูกพืช เพราะมันจะไปจับล็อกธาตุอาหารบางตัว ทำให้พืชไม่สามารถนำไปใช้ได้ ถึงแม้ว่าจะมีอยู่ในดิน พืชก็จะเกิดอาการขาดธาตุอาหาร ซึ่งการที่เราจะรู้ว่าดินเปรี้ยวหรือดินเค็มแค่ไหน เราก็จะต้องใช้เครื่องวัดค่า พี เอช ของดินแบบนี้ พอเราปักลงไปในดินเข็มมันก็จะบอกว่าดินของเราเป็นกรดหรือเป็นด่าง เพราะพืชจะโตได้ช้า แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีวิธีแก้ไข ถ้าเราเจอดินสี่ประเภทนี้ ให้เราทำการปรับโครงสร้างดินก่อนปลูกพืช โดยการเติมอินทรีย์วัตถุลงในดิน เช่นการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ แต่ถ้าอยากทำให้เร็วและสะดวก ก็สามารถใช้เป็นฮิวมิกในการปรับสภาพดินได้ แค่นี้ดินก็จะกลับมาร่วนซุย ไม่แน่น อุ้มน้ำได้ดี และมีค่าความเป็นกรดด่างที่เหมาะสม ถ้าอยากได้เครื่องวัดค่าดินกับฮิวมิกปรับสภาพดิน ก็ไปกดที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ดู ถ้าเพื่อนคิดว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดติดตามไว้นะอัพคลิปใหม่ทุกวัน